ขวานผ่าซาก vs น้ำท่วมปาก ใส่เสื้อกลับข้าง ขวานผ่าซาก อ้าวไอด้ามาแล้วเหรอสวัสดี ไหนกับหลักฐานซิเอด้า เอด้า อะไรเหรอพิมพ์ <laughs> เธอใส่เสื้อกลับข้าง เนี่ยทำไปได้ยังไงทำไมเวลาใส่เสื้อเนี่ยไม่ดูก่อนเนี่ยเอียงกลับด้านแบบเนี้ยตลกมากเลยเธอเดินมาจากบ้านอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้โหทำไมไม่ดูก่อนคนขันทั้งซอยป่านเนี้ยเขาถ่ายคลิปไปลงเฟซบุ๊กโหทั่วโลกอ่ะเห็นหมดแล้วว่าโอ้ยเด็กคนนี้ใส่เอียงกลับด้าน
พิมพ์ทำไมต้องว่าแรงขนาดนี้ด้วยอ่ะแค่ใส่เสื้อกลับข้างก็บอกดีๆก็ได้
เอาเดี๋ยวเอล่ายังไม่เล่นกันเลยน้ำท่วมปาก อ้าวเอด้ามาแล้วเหรอ
มาแล้ว
คิดถึงเธอมากเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ เอด้า หันหลังหน่อยได้ไหม เอด้าใส่เสื้อกลับข้างเราจะบอกเขาดีไหมนะ แต่ถ้าเกิดเราบอกเขาก็จะเสียหน้าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่บอกคนอื่นก็ต้องมาเจอแล้วก็มาหัวเราะเยาะเขาอีกทำไงดีอะ
พิมพ์เธอเป็นอะไรเนี่ย
คือ เธอไม่คิดว่าวันนี้เธอแต่งตัวแปลกไปหรือเปล่า
ก็ไม่นะเอียงปกติ
คือฉันก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเอี้ยมแต่คือแบบ มัน
โอ๊ยพิมพ์นี่คือติดอ่างหรือเปล่าเนี่ยไปเล่นกันเถอะ
คือจะบอกยังไงดีมาใส่เสื้อกับ
โอ๊ยไม่รู้แล้ว
เต่าเหม็นมากขวานผ่าซากมาเล่นเกมกันดีล่ะ เย้ชนะแล้ว เธอได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมอะเมื่อกี้
กลิ่นเกินอะไรของเธอเนี่ยมาเล่นกันต่อเถอะไม่สนใจหรอก
เฮ้ย
เย้ชนะแล้ว โอ้ยชนะแล้ว
ไอ้ล่ะ เจอ ชัดเลย เดี๋ยวนะไอ้ล่ะขออีกทีเพื่อความแน่ใจนะ ขมก็ ชัดเลยเอ๊ะนะโอ้โหกลิ่นเต่าเธอนี่เหม็นมากไม่ไหวเลยนี่เธอได้ใช้ไหมพวกโลออนหรือไม่ก็แบบว่าเต่าเหยียบโลกได้ใช้ปะ
ไม่นะ
นั่นไงเห็นไหมเธอรู้ไหมมันจะเสียบุคลิกภาพนะไม่ไหวนี่ขนาดฉันเป็นเพื่อนสนิทเธอฉันยังทนไม่ไหวเลยโถเอ้ยเอด้าเธอเนี่ยโตแล้วไม่ใช่เด็ก baby น้อยเธอต้องรู้จักดูแลตัวเองให้มันหอมๆไม่ใช่แบบโอ้โหกลิ่นแรงมาก
เธอ ไม่ต้องว่ากันด้วย
น้ำท่วมปาก ชัดเลย โหย เอด้ามีกินเต่ากลิ่นแรงมากเราจะบอกเขาดีไหมอะแต่ถ้าบอกเขาก็ต้องเสียความรู้สึกแล้วเขาก็ต้องอายมากๆแน่เลยแต่ถ้าเราไม่บอกเฮ้ยคนอื่นก็ต้องได้กลิ่นแล้วก็ต้องรังเกียจเขาอะโอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย
พิมนี่เธอเป็นอะไรเนี่ยนี่เธอได้กลิ่นจนเพี้ยนแล้วเหรอ
ไม่ใช่คือ เธอรู้ตัวเปล่าว่าเธอมี
กะอะไรของเธอเนี่ย
กางเกงใน
กางเกงในใครๆก็ใส่กางเกงในปะเธอไม่ใส่หรือไง
อ๋อเอาอย่างนี้ คือฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยเธอจะไปไหน
ก็ไปที่อื่นไง
แล้วเธอไม่เล่นเกมกับฉันแล้วเหรอ
เล่นแต่ฉันไปเล่นห้องอื่นไงเธอเล่นห้องนี้ไปนั่นแหละไปแล้วนะ คิ้วหรือปลิงขวานผ่าซาก
พิม
อะไร
มาแล้วเนี่ยฉันไปสักคิ้วมาด้วยนะ
ฮะสักคิ้วอะไรอะสักคิ้วคือไงอะ
ก็ทำให้หน้าฉันน่ะคิ้วโก่งไปตลอด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันไม่ว่างฉันกำลังเล่นเกมอยู่เหรอแป๊บนึง
พิมพ์เธอเล่นเกมเสร็จยัง
ยังรอแป๊บนึง
เร็วฉันภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ
เสร็จแล้ว อาจารย์ โอ้โห เธอนี่คิ้วคนหรือคิ้วชินจังเนี่ยนี่เธอรู้ไหมคิ้วเธอเนี่ยหนามากเลยนะมองจากดาวอังคารยังเห็นคิ้วเธอเลยหนาเตอะอย่างเงี้ยนี่เธอไปสักคิ้วใช่ไหมเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าคิ้วที่เธอสักเนี่ยสักคือมันแบบสักฝังเข้าไปในเนื้อเธอมั่นใจได้ไงว่าคิ้วหนาเตอะขนาดเนี้ยมันจะสวยได้ยังไงอะเสียไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห สุดยอดโหไม่ไหวเลยจริงๆน่าเกลียดมาก นี่ฉันพูดอะไรผิดไปปะเนี่ยน้ำท่วมปาก
ฉันไปสักคิ้วมาด้วย
เหรอสักคิ้วยังไงอะ
คิ้วนะฉันภูมิใจนำเสนอ
เหรอขอเล่นก่อนนะเราเป็นนึง จบเกมแล้ว ไหนอะคิ้วเธอเยอะ โอ้โหนี่คิ้วหรือปิง เนี่ยหนาเตอะเลยโหไม่สวยเลยอะควรจะบอกเขาไหมอะหรือว่าจะไม่บอกดี
อ้าวว่าไงพิมพ์สวยใช่ไหมล่ะ
คือ
สวยใช่ไหมล่ะสวยใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ค่อยสันทันเรื่องสักคิ้วอะเธอถามผิดคนเลยแหละไปถามคนอื่นเลยฉันดูไม่เป็นเลยเนี่ย
อ้าวเธอดูไม่เป็นเหรอโห ฉันไปถามคนอื่นก็ได้
ยืมเงินไม่คืนขวานผ่าซาก
พิมพ์มาแล้ว
นั่นไงมาสักที
นี่เธอเรียกฉันมาทำอะไรมาเล่นกันเหรอ
หยุด ใครบอกคืนเงินฉันมาเลย
คืนเงินฉันยืมเงินเธอได้เหรอ
นี่เธอจำไม่ได้หรอว่าเธอยืมเงินฉันไป200 บาทอะ นี่เธอต้องรู้จักไม่เห็นแก่ตัวบ้างนะถ้าเกิดว่าเธอยืมเงินไปแล้วไม่คืนมาเรียกว่าเห็นแก่ตัวเข้าใจไหมเธอต้องรู้จักเห็นใจคนอื่นบ้างเธอยืมเงินฉันไปแล้วเธอก็ไม่คืนเอาเงินไปหมุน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 อย่างเงี้ยไม่ไหวจริงๆเลยเธอตกลงเธอจะคืนไหม
งั้น ฉันไปแล้วนะ
หยุด ฉันจะค้นตัวเธอ
เอ้ย
นี่ไง200 บาทพอดีขอบคุณมากนะทีเนี้ยเธอก็ไปได้แล้ว น้ำท่วมปาก
พิมพ์นี่เธอเรียกฉันมาทำไมเนี่ย
แล้ว ก็เรียกเธอจะให้มาทำอะไรเราก็มาทวงตังไงเธอยืมเงินฉันไป200 บาทยังไม่คืนเลยมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยแบบจะให้พูดยังไงอะจะพูดไม่ได้อะดีพูดไม่เป็น
นี่พิมพ์เธอพูดสักทีสิเธอยืนนิ่งอยู่ได้จ้องหน้าฉันอยู่ได้เนี่ย
เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า
ลืม ก็ไม่ได้ลืมนะพิมพ์
ก็ไม่เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะลืมอะไรหรือเปล่า
อะไร อ๋อ
โอ้ยนึกออกแล้วใช่ไหม
อ๋อ นี่ใช่ไหม เป่ายิงชุบ
เป่ายิง
จุบ
วาดอะไร ขวานผ่าซาก เอด้าเธอทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ ก็ฉันน่ะไปเข้าคลาสเรียนวาดรูปมาครูอ่ะก็ชมฉันน่ะว่าวาดเก่งที่สุดในห้องด้วย
จริงเหรอวาดอะไรไหนขอดูหน่อย แต่ตัวอะไรหรอ
โอ้ยพิมพ์แสดงว่าเธอไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะสิ
อนิเมะหรอ
ลองคิดดูตัวอะไรเอ่ยคาบไม้ไผ่คาบไม้ไผ่
ข้ามไม้ไผ่ไหนอะไม้ไผ่
ก็นี่ไงไม้ไผ่
เฮ้ยไม่ใช่ฟันเหรอเนี่ยจุ้ยนี่เธออย่าบอกนะว่า
เนซึโกะ
นี่สิ นี่เนซุโกะร่างคนท้องเหรอโหใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยแล้วเธอดูดิตาเนซุโกะเราไม่ไผ่อย่างกับฟันอีอย่างเงี้ยน่าเกลียดมากเลยเหมือนเด็กอนุบาลวาดแต่นี่เธอไปเรียนยังไงโหแล้วครูเธอสอนภาษาอะไรบอกเนี่ยสวยที่สุดในคลาสเหรอนี่เธออยู่อนุบาลหนึ่งหรือไง แล้วนี่ผักอะไรโผล่มาจากหัวใบแครอทเนาะ
ทำไมต้องว่ากันด้วยอ่ะ
น้ำท่วมปาก เอน่าทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ ฉันวาดรูปไง
ไหนรูปอะไรขอดูหน่อย
นี่ไง
อ่ะ โห นี่รูปอะไรหรอ
เอ้า แสดงว่าเธอไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะสิ ตัวอะไรตัวอะไรที่ข้ามไม้ไผ่
เธออย่าบอกนะว่านี่คือ
เนซุโกะ
เฮ้ยโอ้ my god ทำไมเนซึโกะถึงกลายเป็นแบบนี้ เราจะบอกเขาตรงๆเลยดีไหมอะถ้าเราบอกเขาก็ต้องขายขี้หน้าเสียใจร้องไห้แน่ๆเลยอะ
เป็นไงพิมพ์ถึงกับสวยแล้วก็อึ้งไปเลยเหรอ
คือสวยไหมเหรอ มันสูงมากเลย
สวยใช่ไหมล่ะ
มันก็แล้วแต่มุมมองคนอะนะ
แล้วแต่มุมมองคนคือยังไงอะพิมพ์
คือมันก็แล้วแต่ว่าคนชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงแล้วครูเธอว่าไงอะ
อ๋อ ก็ครูฉันน่ะบอกว่าจงภูมิใจต่อสิ่งที่เราทำเนี่ยฉันภูมิใจมากเลย
ขนาดครูยังไม่กล้าพูดเลยเหรอ
ฮะ หมายความว่าไงนะพิมพ์
เปล่า คือหมายความว่าจะฉันไปก่อนแล้วกันนะ รสชาติแย่ ขวานผ่าซาก เฮ้ ไอ้เอาสวัสดีถืออะไรมาด้วยเนี่ย
คุกกี้ไง นี่ฉันกับแม่ช่วยกันทำด้วยนะ
คุกกี้นี้เนี่ยนะทำไมหน้าตามันแปลกๆอ่ะ
อ๋อ ก็คุกกี้ธรรมดา มันธรรมดาเกินไป แม่ฉันก็เลยบอกว่าเอาแปลกๆ แล้วเนี่ย ฉันจะทำขายกับแม่ด้วยนะ
โอ้จริงเหรอแต่มันแปลกไปไหมแล้วมันเป็นคุกกี้อะไรอ่ะ
ช็อกชิพไง
choc chip เหรอแล้วช็อกโกแลตอยู่ไหนอ่ะ
ก็นี่ไงพิมพ์ดำๆเนี่ย
ไม่เห็นมีกลิ่นช็อกโกแลตเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะลองกินดูสิ
ก็ได้ แน่ใจนะว่าฉันกินไปแล้วจะไม่ตายอ่ะเธอแอบวางยาฉันหรือเปล่า
เฮ้ย
กินเลยแล้วกัน
อร่อยใช่ไหมพิมพ์
อร่อย ใจที่ไหนเราหู ร รสชาติแย่มาก เดี๋ยวนะถามจริง นี่เธอได้ชิมหรือยังอะ ถ้าเธอชิมแล้วคือแบบเธอคงต้องไปหาหมอแล้วแหละลิ้นเพี้ยนหรือไงนี่มันไม่มีกลิ่นหอมอะไรเลยคุกกี้ทั่วไปมันก็ต้องมีกลิ่นหอมเนยกลิ่นหอมช็อกโกแลตหรืออะไรแบบนี่ไม่มีเลยไม่มีกลิ่นหอมควรมีแต่กลิ่นเหม็นเลยซะด้วยซ้ำแบบนี้อย่าว่าจะทำขายทำกินยังไม่ไหวเลยโอ้โหสุดยอดเลย
เธออะ
เธออะแล้วก็วิ่งหนีไปน้ำท่วมปาก
นี่ฉันทำคุกกี้มาฝากด้วยนะ เธอลองชิมเลยลองชิมเลย
จริงเหรอจริงเหรอก็ได้ก็ได้ชิมแล้วนะ
อร่อยใช่ไหมพิม
อร่อยไหมหรอมันไม่อร่อยอ่ะ เราจะบอกเขายังไงดีอ่ะจะให้เราบอกว่าอร่อยก็ไม่ได้จะบอกหรือไม่บอกที
พิมตกลงอร่อยไหม
อร่อยไหมหรอ คือว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็แบบชอบกินของประเทศนี้คนของประเทศนี้ชอบกินของประเทศนี้หรือไม่ก็
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน แล้วแต่คนชอบอีกแล้วเหรอ
อ๋อ ลืมไปฉัน ปวดฉี่ฉันไปฉี่ก่อนนะ
เดี๋ยวพิมฉันไม่ให้ไปเธอบอกมาก่อนว่าอร่อยไหม
อร่อยไหมเหรอ มันทนไม่ไหวแล้วฉี่ราดแล้ว
จบกันไปแล้วนะคะน้องๆ ละครเรื่องขวานผ่าซาก vs น้ำท่วมปากนะคะ คนหนึ่งนี่ก็โหพูดแรงซะเหลือเกินไม่รักษาน้ำใจเลย ส่วนอีกคนก็ไม่กล้าจะพูดจะอะไรเลย ไม่ดีนะคะ ไม่ดีทั้งสองอย่างเลย คนหนึ่งก็แรงไป คนหนึ่งก็อ่อนไป ทางที่ดีนะคะ ก็ต้องอยู่ตรงกลางค่ะ เดินทางสายกลางนะ อย่างแบบสมมติเพื่อนทวงตังเราก็ทวง แต่ว่าไม่ใช่ว่าทวงไปด่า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 พูดแบบประจานอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ต้องค่อยๆพูดแบบว่าเออนี่ที่เธอยืมเงินฉันไปอ่ะ เธอมีหรือยัง เธอมีปัญหาอะไรจะใช้ฉันไหมจะใช้เมื่อไหร่ก็ถามกันดีๆ ช่วยเพื่อนคิดช่วยเพื่อนแบบแก้ปัญหานะคะอ่ะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
กดแชร์บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อ่ะนี่ขวานผ่าซากนี่กิน
ไม่ใช่
<laughs>